สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับเดี๋ยววันนี้ถ่ายเป็นคลิปกันบ้างนะเพื่อความ ชัดเจนเพื่อความชัดเจนของ ภาพนะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้นะครับทีมงานของผมเนี่ยก็ กำลังเปลี่ยนถุงให้กับไม้รุ่นนี้แหละครับไม้รุ่นนี้แหละนะ ไม้รุ่นนี้แหละ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเนี่ยเข้าถุงขยายเบอร์ใหญ่นะครับอย่างที่เราบอกทุกครั้งนะครับว่าเราก็จะมีการขยับขยาย ให้เขาอยู่ในรุ่นที่ใหญ่มากขึ้นนะครับทุกครั้งเขาจะมีการดูว่า ระบบรากเป็นยังไงนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับเนี่ย เขาก็จะมีการถ้ามีรากขดมีอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะตัดรากนะครับ เอากรีดถุงก่อนเนาะ ให้ดูแบบนี้นะครับ ถ้ามีก็ตัดถ้าไม่มีก็ไม่ต้องจัดการอะไรนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนถุงนะครับให้กับต้นพันธุ์ทุเรียนไม้ชุดนี้นะครับเป็นไม้ที่เรียกว่าเราเลี้ยง แดดเลี้ยงแดดจริงๆนะครับรุ่นนี้นะครับเพื่อให้ต้นเขามีความแข็งแกร่งนะครับตอนนี้เนี่ยเมื่อเราก็จะกำลังเรียกว่าขยายถุงเข้าเบอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ให้ดูอย่างนี้นะครับดูกระบวนการทำงานนะครับ ก็เปลี่ยนได้ เยอะแล้วครับเปลี่ยนได้เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ วันนี้ก็มา วันนี้ก็มาไลฟ์ให้ดู วันนี้ก็มาไลฟ์ให้ดู วันนี้ก็มาไลฟ์ให้ดูนะครับถ่ายคลิปวิดีโอให้ดู ว่ายังไงบ้าง นะครับ ดูการทำงานแบบนี้นะครับ ก็มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับรุ่นเล็กก็เปลี่ยนถุงอยู่นะครับรุ่นนี้ก็เปลี่ยนอยู่นะครับ ให้ดูแบบนี้แล้วก็มีชุดนั้นก็เปลี่ยนอยู่นะครับ ก็ดินใช้ไปเยอะแล้วนะครับเนี่ยก็ครึ่งกองแล้วเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวไปทำมาเพิ่มนะครับดิน ให้ดูบรรยากาศนะครับก็ดูการทำงาน นี่นะครับระบบสร้างใบเขาก็จะเป็นใบที่เรียกว่าแกล่งแดด ทุเรียนที่แกล่งแดดนะครับก็ใบเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะไม่ใหญ่เขาจะเรียว เขาจะเล็กนะครับใบที่เรียกว่าใบเลี้ยงแดดนะครับถ้าใบที่ไม้เลี้ยงร่มมากๆเนี่ยใบเท่าฝ่ามือเลยนะ ใบเท่าฝ่ามือแต่ถ้าไม้เลี้ยงแสงจัดที่เรียกว่า เพื่อนสมาชิกเอาไปปลูกแล้วเนี่ยไม้ไม่กลัวแดดเนี่ยใบเขาเรียกว่าใบธรรมชาติ เขาเรียกใบธรรมชาติครับ ก็จะเป็นใบลักษณะประมาณนี้ใบธรรมชาติจะเป็นใบทุเรียนที่ ดูง่ายนะครับเวลาเขาแยกสายพันธุ์นะครับบูเขาจะดูใบธรรมชาติกันว่าลักษณะใบที่แท้จริงลักษณะทรงของใบเป็นยังไงนะครับเวลาเขาจะดูกันเขาจะดูใบที่ใบธรรมชาตินะครับ มันจะดูง่ายนะครับแต่ถ้าใบที่โด๊ปมากๆเลี้ยงแบบโด๊ปใบใหญ่ใบอะไรเงี้ยครับแบบเวอร์วังอลังการเนี่ย มันดูยากครับมันดูยากนะครับต้องใช้ความอ่าเรียกว่า เข้าใจแล้วก็ประสบการณ์ที่อยู่กับมันมานานนะครับตอนนี้ทีมงานของผมหลายๆส่วนนะครับก็เปลี่ยนทั้งหลายรุ่นเลยแหละนะครับครั้งนี้ก็เรียกว่าจะมาถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ดูปกติผมจะไลฟ์แต่ผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยผมถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนสมาชิกดูดีกว่านะจะได้ชัด เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลัง เปลี่ยนถุงอยู่นะครับเปลี่ยนถุงอยู่ให้กับ ต้นพันธุ์ทุเรียน ตอนนี้เป็นหมอนทองนะครับนี่ รุ่นนั้นเนาะทุกท่านดู เขาจะแต่งให้ถุงสวยกลม เลยนะครับบล็อกๆนี้เลย แบบนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศข้างกว้างนี่แหละ หลายส่วนครับหลายทีมก็อยู่จน หลายๆจุดนะครับหลายๆจุดในการที่เปลี่ยนถุงกันแบบนี้นะครับ นี่นะดูทีมงานผมก็ รุ่นเล็กรุ่นเล็กอย่างนี้นะครับยกขึ้นมานิดนึงยกขึ้นมาให้ดูนิดนึงรุ่นเล็กแบบนี้ก็จะเข้าถุง อ่าแบบนี้นะ นี่นะครับก็จะไปเข้าถุง เบอร์ที่ใหญ่ขึ้นก็ขยายเป็นรุ่นๆไปนะครับเมื่อมันเลี้ยงโตสักพักหนึ่งเราขยายไปอีก เลี้ยงไปอีกก็ขยายไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานก็จะ เป็น สเต็ปมากขึ้นครับ นี่นะให้ดูแบบนี้รุ่นใหญ่ขึ้นไป อย่างรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะเราก็ ขยายอีกแล้วนะครับขยายอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวก็เลี้ยงกันไปนะครับให้มันมีความสมบูรณ์แข็งแกร่ง มากขึ้นนะครับ ก็ การเปลี่ยนถุงทุกครั้งหรืออะไรทุกครั้งนะครับก็ หรือเพื่อสมาชิกปลูก ให้คิดเหมือนกันก็คือ คุณจะต้องรดน้ำให้มาก รดน้ำให้มากนะครับ รดน้ำให้มาก การเปลี่ยนถุงนะครับที่ผมเปลี่ยนหรือทีมงานผมเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ให้นึกถึงวันที่คุณปลูกทุเรียนเนาะ มันเหมือนเข้าไปอีกดินดินที่ใหม่นะครับ ก็จะต้องการน้ำมากเขาจะต้องรดน้ำให้เขาชุ่มฉ่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อสมาชิกที่ปลูกทุเรียน ก็จะคอนเซปต์เดียวกันครับก็ต้องรดน้ำให้เยอะให้เต็มที่เลยครับให้เต็มที่ให้อิ่มเลยอะ แบบชุ่มฉ่ำใช้ครับเป็นภาษาศัพท์ชาวสวนนะครับ ให้มันฉ่ำ ให้มันฉ่ำนะครับไม่ใช่มันแฉะนะไม่ใช่นะให้มันฉ่ำนะครับ ให้น้ำเนี่ยมันเต็มที่เลยครับระบบรากเนี่ยเรายกขึ้นมาเนี่ย นะครับ สมบูรณ์นะ เขาก็ดูถ้ามีเขาก็จะมีกรรไกรตัดนะครับก็เป็นบางตัวที่มีนะครับเนี่ยแล้วก็ตัดแต่งเนี้ยนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะไปต้องไปรื้อไปชงไปชัยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันก็ทุเรียนเนี่ยครับ ถ้าระบบรากเขาจับก้อนดีอยู่แล้วเราก็ตัดส่วนที่ที่เราคิดว่าต้องตัดแต่งนิดหน่อยเพราะฉะนั้น ก็เป็นการการันตีอยู่แล้วครับว่าเราเปลี่ยนถุงทุกครั้งเนี่ย เราก็เรียกว่าการปรับตัดแต่งรากให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงของเราเนี่ยไม่ใช่เลี้ยงเสร็จแล้วก็ขายเลยครับเลี้ยงนานครับเลี้ยงจนแบบเรามั่นใจว่าเออมันพร้อมรากมันเดินเต็มถุงแล้วเนี่ยแล้วก็พร้อมจำหน่ายนี่คือเราถึงจะจัดจำหน่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนปุ๊บขายเลยไม่ใช่นะครับ ทีมงานของผมหลายๆท่านนะครับตอนนี้ก็ทำงานนะ ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับคือสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับเราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ กับการทำงานตรงนี้นะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆอันนี้ก็ห้านาทีแล้วครับเกือบหกนาทีละ สนใจก็ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า ครับเราอยู่ที่จังหวัด จันทบุรีมาที่สวนได้ครับพิมพ์ Google ได้เลยครับแผนที่ว่าลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้จะขึ้นสองที่ครับสำนักงานใหญ่และสาขาสองที่ทุกท่านเห็นตรงนี้คือ สำนักงานใหญ่ครับที่เราไลฟ์ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้สั้นๆกับการทำงานหลายภาคส่วนณตอนนี้นะครับหลายตอนนี้กับการบรรยากาศการเปลี่ยนถุงทางนั้นก็อีกทีมหนึ่งครับอีกทีมหนึ่ง แล้วพบกันครั้งหน้าครับแล้วมาพบกันที่สวนได้ นะครับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ สวยๆแบบนี้ รอเพื่อนสมาชิกอยู่ครับ สวัสดีครับ ยกนิ้วหน่อยแล้ว โอเค สวัสดีครับ